บทที่207ใครแพ้เห่าเป็นสุนัข การพนันหินหลิวฟานตกตะลึงหลังจากนั้นเขาก็ส่ายหัวเหมือนกลองสั่นและปฏิเสธว่าผมไม่ได้เดิมพัน ชางกวนเจี้ยนดูถูกอะไรนายกลัวหรือ เขามองไปที่หลิวฟานอย่างหยิ่งโสและหัวเราะในใจของเขา อย่างไรก็ตามเด็กขี้ขลาดและยากจนกล้าที่จะแข่งขันกับเขาเพื่อผู้หญิงงั้นหรือ ไม่ใช่ว่าผมกลัวแต่เป็นเพราะคุณไม่สมควรได้รับมัน หลิวฟานส่ายหัวแล้วพูดน้ำเสียงสงบของเขาทำให้ชางกวนเจี้ยนรู้สึกโกรธ นี่มันมากเกินไปแล้วเขารู้สึกโกรธอย่างมาก ฮ่าฮ่าไอ้หนู นายรู้วิธีเล่นตลกจริงๆตอนที่ฉันเล่นการพนันหิน ในถนนโบราณนายยังเล่นกับโคลนที่ไหนสักแห่งกล้าดียังไงมาดูถูกฉัน ถ้านายไม่เล่นการพนันหินกับฉันวันนี้เธอจะต้องไปกับฉัน ทันใดนั้นชางกวนเจี้ยนก็คว้าแขนของหลี่เสี่ยวชิงจากด้านหลังเธอไม่ขัดขืน แต่มองไปที่หลิวฟานอย่างช่วยไม่ได้ที่รักคุณโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอหลี่เสี่ยวชิงดูน่าสงสารแม้ว่าเธอจะสวมชุดสูทสุดเท่ แต่เธอก็ดูเหมือนดอกกุหลาบที่ลมพัดแรงได้ในขณะนี้ เมื่อผู้คนมารวมตัวกันเห็นฉากนี้พวกเขาก็ชี้หัวหอกไปที่หลิวฟานทันที แฟนของตัวเองถูกรังแกยังยืนดูเฉยๆงั้นหรอ ไอ้ผู้ชายเฮงซวย ผู้หญิงสวยอย่างเธอ นายไม่แม้แต่จะทนุถนอมเธอเหรอ ถ้านายไม่ปกป้องเธอ นายก็ไม่ใช่ผู้ชายอีกต่อไป ถ้าไม่ใช่เพราะเป็นนายน้อยเจี้ยน ฉันคงเข้าร่วมการเดิมพันครั้งนี้เหมือนกัน นายน้อยชางกวนและผู้หญิงสวยคนนี้ที่เข้ากันได้ดี ใบหน้าของหลิวฟานมืดลง เขากลายเป็นคนเลวทรามจากการรุมประณามในพริบตาได้อย่างไร ให้ตายซิหลี่เสี่ยวชิงนี้เป็นพวกชอบหาเรื่องให้เขาหรืออย่างไร คงเป็นเพราะเขาทำดาบโบราณของเธอหัก เธอจึงปฏิบัติต่อเขาแบบนี้ มันต้องเป็นแบบนี้แน่ หลิวฟานสูดลมหายใจลึกๆ เขาไม่สามารถที่จะรุกรานสาธารณชนได้ มันจะดีกว่าที่จะแก้ไขปัญหานี้ก่อน เอาล่ะ นายน้อยราคาถูก โหยวเฉียน มาเดิมพันกัน แต่นายน้อยราคาถูกเราควรเดิมพันอะไร เราควรทำให้ชัดเจนใช่ไหมนายน้อยราคาถูก หลิวฟานกล่าวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ในประโยคสั้นๆเขายังคงเรียกชางกวนเจี้ยนว่านายน้อยราคาถูก เมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้เส้นเลือดที่ด้านหลังของกำปั้นของชางกวนเจี้ยนโป่ง เรียกฉันว่าชางกวนเจี้ยนห้ามเรียกนายน้อยราคาถูกอีกต่อไป เขาคำรามอย่างดุเดือดแต่คนรอบข้างระเบิดเสียงหัวเราะ หลิวฟานตอบด้วยโอ้ หลิวฟานเหยียดเสื้อผ้าให้ตรงและพูดว่า ผมชื่อหลิวฟานคุณเรียกผมว่านายน้อยหลิวก็ได้ คุณหลิวน้องสาวของแกสิ ชางกวนเจี้ยนสาปแช่งในใจของเขา เขาคิดความคิดทันทีและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ตกลงหลิวฟานมาเดิมพันว่าใครจะได้หยกที่มีราคาสูงที่สุด เขาหัวเราะเยาะ2-3 ครั้งและพูดว่า ผู้แพ้จะต้องเห่า3 ครั้งต่อหน้าทุกคน นายคิดอย่างไร หลังจากพูดแบบนั้นคนรอบข้างก็ดูประหลาดใจและจากนั้นสายตาของทุกคนก็ตกใส่หลิวฟาน หมาเห่า หลิวฟานยิ้มอย่างเย็นชาถ้ามันเป็นเวลาอื่นๆ เขาคงจะตีเขาคงหาปัญหา108เพื่อหลีกเลี่ยงพฤติกรรมน่าอายเช่นนี้ แต่ตอนนี้ ดีนี่เป็นความคิดที่ดีมาก หลิวฟานยิ้มอย่างพอใจปฏิกิริยาสงบแบบนี้ทำให้ชางกวนเจี้ยนประหลาดใจ เป็นไปได้ไหมว่าหลิวฟานมีความสามารถนี้จริงๆแม้ว่าหลิวฟานจะมีความสามารถเขาก็ไม่กลัว หนึ่งควรรู้ว่าครอบครัวของพวกเขาทั้งหมดเป็นปรมาจารย์นักพนันหิน ทุกคนอดไม่ได้ที่จะเชียร์รู้สึกเหมือนได้ดูการแสดงที่ดี หลิวฟานฟานมองหลิวเสี่ยวชิงอย่างมีความหมายหลิวเสี่ยวชิงขยิบตาให้เขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ หลิวฟานกลับมายิ้มเมื่อเขาเดินผ่านเธอเขาตบก้นเธอและพูดอย่างเงียบๆว่า นี่คือการลงโทษเบาๆการแสดงออกของหลี่เสี่ยวชิงสงบและมุมปากของเธอเผยให้เห็นร่องรอยของรอยยิ้มที่มีเสน่ห์หัวลูกศรที่ซ่อนอยู่ที่กำลังจะยิงออกจากแขนเสื้อของเธอถูกเก็บเอาไว้ เราสองคนยังไม่จบ เธอขยับเข้ามาใกล้หลิวฟานและพูดด้วยเสียงที่หลิวฟานเท่านั้นที่ได้ยิน สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 บทที่208มาเดิมพันกันอีกที สิ่งที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้เกิดขึ้นก่อนที่การประมูลจะเริ่มขึ้นและผู้ชมจำนวนมากก็มา ด้านหนึ่งเป็นทายาทในอนาคตของบริษัทเทียนเฉิงชางกวนเจี้ยน ปู่ และหลานชายทั้ง3รุ่นมีชื่อเสียงในดินแดนการพนันหินโดยเฉพาะปู่ของชางกวนเจี้ยน ชางกวนหลิงฟู่ซึ่งถูกเรียกว่าปรมาจารย์พนันหิน ชางกวนเจี้ยนเป็นหลานชายคนโปรดของชางกวนหลิงฟู่ดังนั้นเขาจึงได้รับคำสอนอย่างจริงจังเรื่อยมา อีกด้านหนึ่งเป็นชายหนุ่มที่ไม่ทราบชื่อ ถ้าไม่ใช่เพราะผู้หญิงสวยในชุดสูทที่เรียกได้ว่าเป็นหายนะ การเดิมพันนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ผลลัพธ์ที่ได้ถูกตัดสินแล้ว คนนิรนามคนนี้จะไม่หันหลังกลับจนกว่าเขาจะจนมุม การเดิมพันที่เกิดจากผู้หญิงฉันชอบนายน้อยชางกวนเจี้ยน เขาจะชนะแน่นอน ถูกต้องแล้ว เด็กโง่ที่โผล่มาจากไหนไม่รู้ เพียงแค่ดูรูปร่างหน้าตาของเขาคุณสามารถบอกได้ว่าเขาเป็นคนยากจน เขารู้วิธีต่อสู้กับการพนันหินหรือไม่ ความสงสัยและการเยาะเย้ยเพิ่มขึ้นและเข้าไปในหูของหลิวฟาน เขาแอบด่าคนเหล่านั้นในใจ หลังจากนั้นเขาก็เอาเครื่องดื่มวลนัส2 ขวดออกมาและมอบขวด1 ขวดให้กับชูชิงกวงเขาพูดว่า ดื่มซะเราทุกคนยากจนแสดงให้คนพวกนี้เห็นว่าเราจนแค่ไหน ชูชิงกวงตกตะลึงสักครู่แต่ในที่สุดเขาก็ยังคงรับมันไว้เขาไม่รู้ว่าเครื่องดื่มวอลนัทขวดนี้มีค่าแค่ไหน เมื่อชางกวนเจี้ยนเห็นหลิวฟานถือเครื่องดื่มราคาถูก เขามองไปที่หลิวฟานยิ่งดูถูกมากขึ้น ชน ชูชิงกวงรู้สึกอับอายในตอนแรกแต่หลังจากดื่มเขาก็เปลี่ยนใจ มันเหมือนกับว่าเขาเปิดใจทันที ข้อสงสัยทั้งหมดที่เขาสะสมไว้ในใจของเขาเกี่ยวกับการพนันหินโบราณถูกล้างออกทันที มันเหมือนกับว่าเขาได้รับความกระจ่าง เขามีแรงกระตุ้นความสามารถและประสบการณ์ของเขาเทียบได้กับอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ เขามองไปที่หลิวฟานด้วยความประหลาดใจ เครื่องดื่มวอลนัทในสายตาของฝ่ายตรงข้ามเป็นเหมือนสมบัติล้ำค่า คุณฟานนี่ การแสดงออกของเขาตื่นเต้นแต่เขาไม่กล้าที่จะพูดออกมาดังๆ เขากลัวว่านี่เป็นภาพลวงตา คุณกวงนี่1 ล้านไปเลือกวัตถุดิบที่คุณชอบเงินที่คุณได้รับจะเป็นของคุณ หลิวฟานยิ้มและหยิบบัตรธนาคารออกมาเขาพูดแบบสบายๆ ฉูชิงกวงไม่ได้ปฏิเสธเขาเดินมาและพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงว่า โอเคไม่มีปัญหา เฮ้อ ชางกวนเจี้ยนก็หัวเราะราวกับว่าเขาได้ยินเรื่องตลกขนาดใหญ่ เฮ้อมีพวกมือสมัครเล่นเข้ามาในงานแบบนี้ ทำให้สีสันของงานกร่อยไปเลยหลิวฟาน นายคิดว่าการพนันหินนั้นง่ายเหมือนการกินและดื่มหรือไง เมื่อคนรอบข้างได้ยินสิ่งนี้พวกเขาก็หัวเราะเช่นกัน พวกเขาส่ายหัวและถอนหายใจหัวเราะเยาะความไม่รู้ของหลิวฟาน หลี่เสี่ยวชิงยังมองหลิวฟานด้วยสีหน้าแปลกๆ เขาให้เงินฉูชิงกวง1 ล้านหยวนอย่างไม่สะทกสะท้าน นี่เป็นเพราะเขารู้สึกว่าเขามีเงินมากเกินไปที่จะใช้จ่ายหรืออย่างไร ฉูชิงกวงรู้สึกถึงสายตาแปลกๆของผู้คนรอบตัวเขาและถูกทำให้อับอายขายหน้าโดยชางกวนเจี้ยนเช่นนี้เขาอ้าปากและอยากจะหักล้าง โดยไม่คาดคิดหลิวฟานเป็นผู้นำและพูดว่า สวะเนื่องจากคุณดูถูกพี่ชายของฉันมากทำไมเราไม่ทำการเดิมพันอีกครั้ง พนัน ชางกวนเจี้ยนตกใจอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็พูดด้วยรอยยิ้มขี้เล่น อะไรมันไม่เพียงพอที่จะเรียนรู้วิธีเห่าเหมือนสุนัขหลังจากแพ้ นายยังต้องการที่จะขายหน้าและถอดกางเกงของนายงั้นหรือ หลังจากพูดแบบนั้นฝูงชนก็ระเบิดเสียงหัวเราะอีกครั้ง หลิวฟานยิ้มเบาๆแล้วพูดว่า ถ้าพี่ชายผมทำเงินได้ไม่ถึงล้านวันนี้ เขาจะถอดกางเกงออกและเดินไปรอบๆห้องประมูลในทางตรงกันข้ามถ้าคุณแพ้คุณต้องทำสิ่งเหล่านี้แทน เขาจ้องมองไปที่ชางกวนเจี้ยนน้ำเสียงสงบของเขาซ่อนขอบคม ทันทีที่เขาพูดเช่นนี้ไม่เพียงแต่ชางกวนเจี้ยนตะลึงฉูชิงกวงก็ตกตะลึงเช่นกัน แม่เย็ดหลิวฟานทำไมคุณเดิมพันแล้วฉันจะเป็นคนที่ถูกทำโทษล่ะ บทที่209นายน้อยชางกวนมีสายตาที่ดี ชางกวนเจี้ยนหวั่นไหวแล้วพูดอยากเย็นชา ก็ได้ เพราะนายและพี่ชายของนายกำลังมองหาปัญหา ฉันจะตอบสนองความปรารถนาของนายเองหลิวฟาน ฉันจะยอมรับการเดิมพันนี้ เมื่อฉู่ชิงกวงได้ยินสิ่งนี้เขารู้สึกไม่สบายใจและน่าสังเวชมากขึ้น เขามองไปที่หลิวฟานด้วยความไม่พอใจ หลิวฟานตะบ่าของฉู่ชิงกวงและพูดด้วยรอยยิ้มว่า พี่กวงผมเชื่อคุณ ฉู่ชิงกวงกล่าวด้วยสีหน้าเศร้าว่า แต่ฉันไม่เชื่อในตัวเอง หลิวฟานชี้ไปที่เครื่องดื่มวอลนัทในมือของเขาและพูดอย่างลึกลับว่า ถ้าคุณไม่เชื่อตัวเองก็จงเชื่อมั่นในสิ่งที่อยู่ในมือของคุณไม่ดีกว่าหรอ ชูชิงกวงตกใจเล็กน้อยมีปัญหากับเครื่องดื่มนี้จริงๆในความเป็นจริงนี่คือสิ่งที่หลิวฟานได้รับจากระบบ ผลของการเสริมสร้างความสามารถของคนคนหนึ่งมีความสำคัญ เอาล่ะฉันจะทำให้คนชั้นต่ำถอดกางเกงเขาออก ชูชิงกวงกล่าวด้วยความมั่นใจอย่างมาก จากนั้นตาของเขามองหาวัตถุดิบ เมื่อชางกวนเจี้ยนได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของเขามืดลงทันที ผายลมลองดูซิว่าจะแน่แค่ไหน ชางกวนเจี้ยนกระตุ้น นายน้อยน่ารังเกียจทำไมคุณถึงรีบร้อนเช่นนี้ คุณน่ะโกรธเหรอ ไม่แปลกใจเลยที่คุณไม่สามารถเดินได้เมื่อคุณเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง หลิวฟานหัวเราะเยาะและพูดว่า นายน้อยจอมดูถูก ผมจะให้คุณเลือกก่อน ชางกวนเจี้ยนถมน้ำลาย ฉันจะดูว่านายจะอวดดียังไงในภายหลัง จากนั้นเขาก็เริ่มมองไปที่หินดิบรอบตัวเขา ในเวลานี้ชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนบอดี้การ์ดในชุดดำเดินไปหาชางกวนเจี้ยน ไปตามหาอาจารย์ไปเพื่อจับตาดูคนที่เพิ่งจากไป ถ้าเขาเลือกหินดิบที่ดีจริงๆไม่ว่าราคาจะสูงแค่ไหนนายต้องขัดขวางมันเพื่อฉัน ชางกวนเจี้ยนพูดกระซิบหูของบอดี้การ์ดในชุดสีดำ หลังจากพยักหน้าเขาออกไปอย่างรีบร้อน เมื่อมองไปที่หลิวฟานที่ทำอะไรก็ได้ที่เขาต้องการอย่างสบายๆ ชางกวนเจี้ยนคิดในใจของเขา เด็กน้อยนายยังเด็กเกินไปที่จะต่อสู้กับฉัน เขาไม่ยอมให้อะไรผิดพลาด อย่างไรก็ตามเขาไม่ทราบว่าร่างกายของหลิวฟานนั้นแข็งแกร่งมากจนการได้ยินของเขายอดเยี่ยม ด้วยการวิเคราะห์ริมฝีปากของดวงตาทองคำของชางกวนเจี้ยน หลิวฟานได้รู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้ต้องการทำอะไร ดังนั้นหลิวฟานจึงเดินตรงไปยังหลิวเสี่ยวชิง อะไร คุณต้องการที่จะขอความช่วยเหลือจากฉัน หลีเสี่ยวชิงถามร่างกายของเธอเอนไปครึ่งหนึ่ง พิงกับเวทีเธอถามด้วยความสนใจ คุณหลี่ คุณเป็นคนที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ มันไม่มากเกินไปที่จะขอความช่วยเหลือจากคุณ หลิวฟานไม่สามารถทำให้ตัวเองผิดพลาดได้ดังนั้นเขาจึงยอมก้มหัวขอความช่วยเหลือ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็โอเคคุณต้องการให้ฉันทำอะไร แม้ว่าหลิวเสี่ยวชิงต้องการกำจัดหลิวฟาน แต่เธอก็หวังว่าหลิวฟานจะชนะ เธอเองก็ไม่ชอบใจนายน้อยจอมดูถูกคนนั้น หลิวฟานยิ้มสดใสและโบกมือให้เสี่ยวหลาน เสี่ยวหลานหันมามองแต่หลังจากที่หลี่เสี่ยวชิงจ้องมองเธอเธอจึงเดินเข้ามาด้วยความไม่เต็มใจ หลิวฟานขยับเข้าใกล้หูที่บอบบางของเธอมากขึ้นและกระซิบบางอย่าง เสี่ยวหลานเพียงรู้สึกว่าหูของเธออบอุ่นและหูของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที หลังจากฟังคำพูดของหลิวฟานแล้ว เธอเองก็อยากจะปฏิเสธแต่หลิวเสี่ยวชิงก็จ้องมองอีกครั้งและไม่มีทางเลือกนอกจากยอมจำนน ถือว่านี่เป็นการทำให้นายเป็นครั้งสุดท้าย ดวงตาที่เหมือนคริสตัลของเสี่ยวหลานจ้องมองหลิวฟานอย่างดุเดือด จากนั้นเธอก็เดินจากไปอย่างโกรธแค้น หลิวฟานยักไหล่และไม่สนใจเลย เขามองไปที่หลี่เสี่ยวชิงอีกครั้งเธอได้ยินบทสนทนาเมื่อไม่นานมานี้ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสงสัย ในขณะนี้ฝูงชนก็ถอนหายใจด้วยความประหลาดใจ นายน้อยชางกวนพยายามเพิ่มความยากลำบาก การพนันหินแบ่งออกเป็นครึ่งการพนันและการพนันทั้งหมด การพนันครึ่งหนึ่งเมื่อผ่าหินออกมาจะต้องมีหยก แต่นายน้อยชางกวนเลือกหินดิบที่สมบูรณ์นี่คือการทดสอบโชค สายตาและประสบการณ์ หินดิบนี้มีน้ำหนักอย่างน้อย 200-300 จิน มันเป็นหนึ่งในหินดิบไม่กี่ก้อนที่มีโอกาสสูงสุดในการเกิดหยก ชางกวนเจี้ยนมีสายตาที่ดี ฝูงชนชื่นชมเขา